สวัสดีครับคุณคุณผู้ชมครับ TrueVisions Now ขอนำคุณผู้ชมไปติดตามการถ่ายทอดสดนะครับศึกฟุตบอลเมืองไทยลีกครับ วันนี้ที่สนามชลบุรีไดกินสเตเดียมชลบุรี เอฟ ซี ครับเจ้าบ้าน รับการมาเยือนของพัทยายูไนเต็ดดาร์บี้แมตช์แห่งเมืองชลบุรีครับ ในส่วนของทีมบรรยายวันนี้ครับมีคุณทศพลรัตนะและผมสรุตวิทูนิครับจริงๆครับ อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์เหมือนกันเลยครับเพราะว่า ตกชั้นเป็นฤดูกาลเดียวนะครับ
ครับ
ถ้ากลับขึ้นมาได้เลยโดยอัตโนมัติเนี่ย โค้ชวังนะครับนี่ครับการเคลื่อนที่ของนักเตะทำได้ดีมากนะครับหาช่องอีกทีนึงครับกิติพงศ์เปิดลูกนี้โอ้โหต้องสกัดทิ้งออกหลังไป แต่มุมแรกในเกมนี้ครับของเจ้าถิ่น
การเจอกันกับอยุธยาเนี่ยเสมอสองนัดเลยนะครับทั้งเหย้าแล้วก็เยือน
อืม ก็เดี๋ยวต้องว่ากันนะครับแต่ดูจังหวะนี้โอ้โห
บิวอัพขึ้นมาแล้วตรงนี้ไปช้าครับเสียบอล มอตาร่าคราวนี้นี่ก็ตัดเข้าซ้ายแบบมุมถนัดเลยครับแล้วเลือกปั่นเลยครับ ชันนินนี่ต้องออกแรงปัดทิ้งไปก่อนนะครับ
ลูกนี้ไม่ง่ายนะครับวนหนีมาได้อ่าครับกัปตันทีมนารากรนารากรแทงต่อมาหลุดมาแล้วจะเอาไงแตะได้ หลุดคนเดียวเล็งหาเหลี่ยมแตะไม่ได้จะยิงก็ติดก็ซ้ำลูกนี้ไปนู่นเลยโอ้โห แม่ไม่ได้ครับพัทยาครับทางจังหวะของพระจิกโมต้า ชลบุรีเก็บได้หมดแล้วครับตอนนี้ อยู่ที่ว่าพวกเขาจะมีโอกาสในการเข้าทำดีขนาดไหนให้มาตัวแรกโอ้โหยิงติดเซฟอีกแล้ว นี่ครับผู้รักษาประตู
ให้มันทะลุลายเกมรับมาโอ้แต่ล้ำไม่เยอะนะครับล้ำนิดเดียวแต่ยิงตรงนี้ไม่ผ่านชนินนะครับ
อ่ะเนี่ยครับมีมีช่องว่างเปิดเข้ามาครับขยับได้ออตาลาจับชาววัดสวนโอ้โหติดบล็อกครับเลซ่า บล็อกไว้ได้ได้แค่เตะมุมครับ
ดูครับออกริมเส้นซ้าย กิติพงศ์เปิดเข้ามานี่มงตั้งมาชวัตจับแล้วยิงนะครับโอ้โห
ธนกรนะครับ เป็นธนกรครับเปิด บอลลอยโด่งมาได้โขกโอ้โห ชนคานครับโอ้โหชลบุรีเกือบโดน
ดูอีกครั้งครับจังหวะที่เปิดไปเสาไกลให้เลซ่าโขครับตรงโอ้โห
ไปต่อครับชลบุรีกดดันต่อชวัต แทงมาตรงๆสวยครับพลิกได้ซ้ายแล้วด้วยเรียบร้อยสิครับโอ้โห ไปยืนพิงไว้ตรงนั้นชานรงค์พรหมศรีแก้วแม่พิงเสร็จจับได้แตะนิดเดียวแล้วเขาเป็นคนที่มีความสามารถเฉพาะตัวดีอยู่แล้วด้วยครับ
นี่ครับดูจังหวะบอลของชวัตครับ ให้มาโอ้โหสวยครับไม่ล้ำแล้วพลิกเร็วแล้วยิงเร็วครับ คิดเร็วทำเร็วครับในพื้นที่แคบๆตรงนั้นครับ นี่บอลแรกดีครับแล้วแตะหนีแล้วซัดซ้ายเลยโอ้โห ชันนินนี่ได้ได้ยืนมองครับ หมดสิทธิ์ป้องกันครับ หนึ่งศูนย์ ครับชลบุรีนำ
ธนเศรษฐ์แลบขึ้นมา ธนเศรษฐ์ คืนย้อนมาอัมรัวตาล่าอีกทีครับซัดเหมือนเดิมครับออกหลัง
แฟนๆชลบุรีอาจจะงงเอ๊ะแกไม่มีนี่กลายเป็นเหมือนล่อตาล่อใจให้ตาร่าได้ลองกดอยู่เรื่อยๆนะครับ ยิงอีกแล้วครับแล้วก็
ช่วงท้ายของการทดเวลาแล้วมาก็หมดครึ่งแรกเลยครับ
เราจบครึ่งแรกครับ เกมที่ชลบุรีไดกินสเตเดียมครับชลบุรีออกนำพัทยายูไนเต็ดไปหนึ่งต่อศูนย์นะครับ
ธนเศรษฐ์โยนกลับเข้าไปตรงนี้อ้าวบอลได้โล่งๆซัดข้ามคานซะงั้นครับโอ้โห เดเลครับ แม่ครึ่งแรกนี่แทบไม่มีโอกาสเลยครึ่งหลังนี่ถือว่าส้มหล่นแล้วนะครับ
นาเศษมองเป้าแล้วครับไปที่ดาเลนั่นแหละครับโมงไม่ถึงเองบอลตกมาแต่ว่าด้านของดาเลเองก็ยิงไม่ดีครับนี่ครับโอ้โหบอลแต่ก็ถือว่า ยังคงไม่ได้โอกาสในการลุ้นจบสกอร์เลยนะครับมีโชค
แต่หลุดมาวันเดอร์ลุยส์เปิดลูกนี้เน้นๆโอ้โห ชาร์จไม่โดนครับอดิศักดิ์ไกรสอน โอ้โหชลบุรีพลาด
ดูครับจังหวะที่วันเดอร์หลุยครับแต่ผ่านมาได้สวยนะครับแต่อ้อมมาดีเลยแล้ว ดึงจังหวะเปิดมาโอ้โหบอลมันกระดอนสูงมานิดเดียวครับ ไอ้ศักดิ์นี่พยายามจะแหย่เท้าไปให้ถึงแล้วแต่ว่า
จังหวะแต่งของชยธรเลย ยิงไม่ถนัดเท่าไหร่เอ้าแล้วดูพัทยาสวนกลับมาดีด้วยไอริส ดิสตัวตัวไอริสจีช้าถ้าช้าที่จบแล้วเพราะชลบุรีมาเยอะมากครับลงมาแล้ว แทงต่อมาครับอีกทีหนึ่งสราวุธให้มาไอริสเปิดย้อนมามีตัวได้ยิงเฉียบขาดขนาดไหนได้ไหมโอ้โหไม่ได้ครับ แม่ โอ้โหไม่ได้ตีเสมอครับทางฝั่งของพัทยา
ดูครับตรงนี้ทางด้านของไอดิส เปิดเข้ามาเลยมาถึงมีโชควางเท้ายิงได้ดีมากนะครับแต่นพคุณปัดได้แล้วตัวซ้ำเข้าไม่ถึงครับโอ้โห นี่ครับนำหนึ่งศูนย์นี่มันไม่ปลอดภัยจริงๆครับ
ชนินครับ ปล่อยขึ้นสั้นแล้วก็ทิ้งยาวพัทยาเอ้าวันนี้ไม่มีธงโอ้โห จับบอลแล้วดีดข้ามไปไกลเลยครับสลาวุธทรฤทธิ์
โอ้ โหนี่แฟนชลบุรีนี่ใจหายแวบเลยครับดูจังหวะที่แลบขึ้นมาโอ้ยไม่ล้ำด้วยนะครับเนี่ย จับบอลลงแล้วจังหวะยิงเนี่ย
เปิดย้อนมาโดนสวนขึ้นมาทันไหมวันเดอร์ลุยส์ ไม่ทันครับ เลซ่าอ่านี่ครับเลซ่าเรียบร้อยครับ คือวันนี้แกให้บอลแต่ละลูกนะครับ น่าเสียวไส้มากครับเลซ่าเนี่ยแล้วก็สุดท้าย จ่ายอย่างสวยเลยครับเป็นการคอสจากด้านข้างมาที่สวยกับชลบุรีคอสครับ
ถึงบอลก่อนนะครับไปเสียดายบอลครับเรซ่า
ดูครับ
ตวัดกลับมาโอ้โห ไอศักดิ์ไกรสอนนี่ตรงนั้นประตูโล่งๆเลยครับเรียบร้อยครับแปเข้าไป
นี่คือสิ่งที่ชลบุรีทำไม่ได้ครับพัทยาเลยทำทำให้ดู
โอ
โอ้เปิดมา
้ ความผิดพลาดครั้งใหญ่เลยครับของเรซ่า
โอ้
จากเกมที่ห่างแค่หนึ่งลูกแล้วมีโอกาสจะได้ลุ้นตีเสมออยู่เรื่อยๆนะครับ
เพราะฉะนั้นโอ้โห ใครว่างนี่น่าไปดูนะสุพรรณ
ใช่ครับ
<laughs> เอาละครับมาดูจังหวะนี้ก่อนเอ้าเคลียร์เปลี่ยนจุดโอ้ เข้าชาร์จไม่โดนครับสุดท้ายเคลียร์ทิ้งออกหลังไป
โอ้ถ้ายังนำแค่ลูกเดียวแล้วเจอจังหวะแบบนี้นี่แฟนๆชลบุรีคงนั่งไม่ติดเก้าอี้ครับ ดูครับ บอลมัน
ให้มาตรงกลางเนี่ยครับบังไว้ บังไว้ เปิดยัดเข้าไปโอ้โหแล้วจะซ้ำอีกทีหนึ่งไม่ได้ครับโอ้โหเนี่ยครับเลสทาง นพคุณขัดตุ่นเนี่ยครับ
ดูครับบอลไหลมาเลซ่าบังดีด้วยนะครับ แล้วก็หาจังหวะ ดึงบอลแล้วเปิดเข้ามาแต่ว่าเพื่อนชาร์จไม่ถึงแล้วครับโอ้โหนพคุณ
อ๋อเนี่ยให้ฟาวล์ครับพัทยานะครับมาได้หลุยส์อ่าแล้วจบเลยครับ
อ๋อ ครับ
โอ้โหเกมที่ไดกินสเตเดียมครับชลบุรีเก็บสามคะแนนครับวันนี้
สามคะแนนสำคัญของชลบุรีนะครับ